วันนี้นะครับเราจะมาทำการแกะกล่องนะครับแล้วก็อธิบายการประกอบตัว Ulanzi รุ่นนี้เป็น VGIM LS สิบห้า นะตัวนี้จะเป็นคานแบบติดตั้งอุปกรณ์ได้มุม top สำหรับการรีวิวบนโต๊ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอุปกรณ์ในเซ็ตมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นนะครับแกะกล่องมามันจะมีคานตัวแบบนี้มีขา C ล็อกแบบนี้นะให้สองตัว ที่สำคัญเลยนะครับให้สังเกตตรงนี้มันจะมีประแจหกเหลี่ยมให้อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับต้องเก็บไว้ด้วยนะครับต่อมานะครับจะเป็นตัวคานเสาจะมีมาให้ทั้งหมดเจ็ดท่อน จะมีตัวล็อกคานเข้ากับเสามีมาให้สองชิ้นนะครับในกล่อง แล้วก็จะมีขาล็อก Magic Arm ให้หนึ่งตัวเป็นแบบนี้ นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะของ LS สิบห้า จะมีขาล็อกตัวนี้สองตัวนะครับ ที่ล็อกโต๊ะนะครับ ตัวเสาเจ็ดต้น ตัวล็อกคานก็ออกเสาหนึ่งตัวแล้วก็ Magic Arm หนึ่งตัวอ่าประมาณนี้อุปกรณ์ในกล่องเดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบกันครับผมเราจะมาทำการประกอบกันนะครับเบื้องต้นนะครับให้เราหมุนตัวนี้ครับไอตัวล็อกเนี่ยคลายออกมาก่อนนะครับผมวิธีการหมุนก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับโต๊ะเราจะมีขอบอย่างนี้ถูกไหมครับให้เอาตัวล็อกตรงนี้ให้มันเข้าที่ขอบครับเมื่อมันเข้าไปเสร็จนะครับให้เราหมุนล็อกครับ ให้หมุนให้แน่นเลยนะตรงนี้โต๊ะเรามีสองฝั่งเราก็ทำสองฝั่งเลยต่อมาสิ่งที่สำคัญครับเราต้องต่อคานต่อคานเข้าหากันเพื่ออะไรเพื่อวัดระยะโต๊ะเรากว้างขนาดไหนมันให้เสามาเนี่ยเจ็ดท่อนเขาก็เผื่อไว้ว่าเอ้ยโต๊ะบางตัวเนี่ยขนาดแตกต่างกันนะเขาก็ทำมาให้หลายลักษณะ step แรกผมแนะนำนะให้ขันแต่เนี้ยปัญหาเวลาเราหมุนเกลียวอย่างนี้เข้าไปมันจะหมุนไม่เข้า นะครับมันจะหมุนไม่เข้านะต้องแจ้งก่อนบางคนจะเจอปัญหาว่า พี่ครับผมไม่หมุนตามแล้วหมุนไม่เข้าเพราะอะไรมันจะมีตัวนี้ครับหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ อ่าจะมีหกเหลี่ยมต้องคลายออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะล็อกเกลียวไม่ได้คลายออกมาครับ อ่า แล้วมันจะหมุนได้ครับ เนี่ยตะเกียบมันหมุนไม่เข้านะมันติดตัวหกเหลี่ยมหน้าเนี่ยหมุนเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ขันตัวหกเหลี่ยมเนี่ยเข้าไป จุดเดิม อย่างแรกเราต้องวัดก่อนครับว่าขนาดยาวเนี่ยของโต๊ะเราเนี่ย ใช้คานประมาณกี่ท่อนอันเนี้ยใช้ประมาณสี่ท่อนนะครับผมก็ขันเข้าไป ปัญหาที่เจอหลายๆคนบอกขันไม่ได้เพราะเราเนี่ยครับหกเหลี่ยมตรงนี้เราไม่ปลดออกทำให้เราหมุนไม่ได้ นะครับคลายออก นะครับ แล้วเราก็ล็อกครับ ไอการปรับเนี่ยครับยึดเสาเนี่ยเราปรับได้ตามโต๊ะของเราเลยนะครับหมายความว่าเราจะปรับแนวยาวบางคนจะปรับแนวเอาเสามายึดสองมุมนี้ก็ได้อยู่ที่เรานะครับอันนี้อะแดปได้ ผมก็จะใส่ให้มันครบก่อนนะครับ ตรงนี้ผมวัดละสี่ต้นเนี่ยพอดีกับโต๊ะผมพอดีใครยาวกว่านี้ก็ต่อไปได้ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้อยากให้เสาผมตรงเนี้ยมันสูงขึ้นก็เอาเสาที่เหลือครับมาต่อครับ เหมือนเดิมเลยครับหมุนเหมือนเดิมต่อมาครับ ให้เอาตัวจับตัวนี้ครับนะครับ ขันเข้ากับเสา วิธีการขันคืออย่างนี้ครับ แล้วเราก็ล็อกนี้บิดได้เลยล็อกได้เลยนะครับผมใส่เหมือนกันเลยครับสองฝั่งเอาแค่พออยู่พอต่อมาครับให้เอาเสาเนี่ยสอดเข้าไป อ่าสอดเข้าไปครับใส่มันเข้าล็อกสองฝั่งเลยครับเอาแล้วเราทำการล็อกให้แน่นเลยครับตรงนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับตอนแรกเราอาจจะใส่ตัวล็อกเนี่ยเราไม่ต้องหมุนแน่นมากเราใส่คานเรียบร้อยแล้วค่อยมาหมุนแน่นนะครับบางคนต้องการจะเอากล้องมายึดบนคานเนี่ยแนะนำว่าเราตรงเนี้ยขันให้แน่นเมื่อเสร็จแล้วมันจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ละต่อมานะครับใช้ Magic Arm ยึดกับกล้องก็ยึดกับคานนะครับไม่ยากครับตรงนี้จะมีเกลียวหนึ่งต่อสี่เราก็อุปกรณ์ที่ต้องการมายึดบนคานเนี่ยมาหมุนเข้ากับตัว Magic Arm ไว้ก่อนเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเอาง่ายหมุนกล้องเข้ากับเกลียวตรงนี้ไว้ก่อนหมุนเรียบร้อยเสร็จมันแน่นเสร็จปุ๊บเกลียวตรงกลางตรงเนี้ยเราก็หมุนล็อกไว้ปุ๊บล็อกไว้ก่อน ต่อมาครับให้เราเอาคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับเสร็จแล้วเราก็หมุนเนี่ยครับล็อกเข้ากับเสา เราไปได้ละเนี่ยมันแน่นละไม่หลุดละ เราก็ปรับมุมกล้องที่เราต้องการสมมติผมต้องการมุมอย่างนี้ top อย่างนี้ผมก็ล็อกหมุนตัว arm ตัวนี้ให้แน่นเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยเราหมุนไม่สุดอ่าอันนี้ให้ตัวได้เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยทีนี้เราเวลาถ่ายรีวิวก็มุม top อย่างเงี้ยเราก็ถ่ายได้ละอย่างที่บอกครับมันเป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่สามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆมาต่อได้ถามว่าแข็งแรงไหมเนี่ยครับโยกเลยครับ สำคัญคือล็อกนี้ให้แน่นบางคนนี่ล็อกไม่แน่นนี่กล้องพังเลยนะครับ กล้องหนักๆถามว่าอยู่ไหมเคยลองละก็อยู่นะเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างแน่นเลยตัว arm ตัวนี้เวลาล็อกรับน้ำหนักได้โอเคมันไม่ได้ยาวด้วยแหละก็คือสั้นตัว arm เนี่ยลืมบอกไปตัวนี้มันมาเกาะที่เสาก็ได้นะเพราะว่าเสาเนี่ยมันเท่ากันหมดหมายความว่าไอ้ arm ตัวนี้เราจะมาแกะเกาะตรงไหนได้หมดเลยประมาณนี้สำหรับการใช้งาน LS สิบห้า ครับผม